อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ตอนนี้เป็น EP 2 ของช่องเราเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน แล้วนะ ร้านโรตีแถวบุฟเฟ่นาซีนะฮะ ลองดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ
เนี่ย
เห็นไหม คือกะจะถ่ายที่วิดีโอเนี่ยประมาณอาทิตย์ละ2คลิปอย่างเงี้ย แต่ว่ากระแสตอบรับดีไงก็เลยอยากมีใจอยากทำ มาชาอัลลอฮ์ดีใจมากตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบ support นะเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ไงคนสวย ไม่ใช่ชุดแล้วเล่น ลูกไปดูนู่นดีกว่า
เอ้า
จำได้ไหมครับกอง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 
จำไม่ได้
โฟกัสปะ
ไปไป
มาดูบรรยากาศตอนนี้เรามาติวพรุ่งนี้เรามีสอบวิชาฟิสิกส์ คณิตซึ่งเป็นวิชาที่แบบ บอกว่า จิ๊บจิ๊บมดตดโผมดตดนะใช่ไหมกอง ใช่โผมดตด นะใช่ไหม ฮันเน่ฮันเน่ โอเค สอบพรุ่งนี้นะครับ
ระดับความสูงอะ
ไม่ได้
กอง เป็นไงบ้างตอนนี้
มดตด
ง่วงไงเนี่ย ง่วงไงเนี่ย
ง่วงก็ไปนอน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ง่วงไง
กูบอกมึงว่าอะไร
พักก่อนพักก่อน
กูบอกมึงว่า
พักก่อน
แม่บอกให้เธอพักก่อน
แล้ว
ระยะห่าง
มาดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ เราพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ตอนนี้ ร้านอยู่ที่แถวนาซีแถวล่างอ่ะ เนี่ยดู บรรยากาศดีมากเลย ใครจะมาก็มาได้นะครับ นี่บริการของดีเลยแหละ อาหารก็อร่อย มาได้มาได้ ดูเลย ไม่โฟกัสอ่ะ สวยไหมสวยไหม ดำปีเลยดำปีเลย
เดี๋ยวนี้คุยคนเดียวเก่ง เดี๋ยวนี้คุยคนเดียวเก่ง
ไม่เราคุยกับคนดูเราคุยกับคนดูใช่ไหมเออ
อ๋อ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาดูผู้ชายที่คนพูดคนเดียวกันนะคะ คนยังไง คนที่จับกล้องอยู่เนี่ย ชอบพูดคนเดียวรู้ไหมทุกคนแบบว่าจะบอกว่า เขาอะ ไม่มีเพื่อนคุย
ไม่มีเพื่อนคุย
แค่นั้นแหละ ไปละ
คือว่าร้านเนี่ยจะปิดทุกวันเสาร์นะ แต่ว่าร้านนี้จะปิดตอนถ้าแบบถ้าเรามาตอนที่เรา มาดึกๆใช่ไหมร้านก็จะไม่ปิดอ่ะจนกว่าเราจะกลับนะ นั่นแหละมันดีมากเลยมาได้มาได้แถวบุฟเฟ่ต์นาซีแถวล่าง TikTok ไว้เนี่ย TikTok ไว้เนี่ย
ฉันมันก็ ที่จริงไม่ใช่เป็นคนแบบนี้ ที่จริงชอบ
เจ้าผู้ชายไหม
ที่จริงไม่ใช่ที่จริงไม่ชอบเพลง
แล้ว
ชอบร้องเพลงด้วย
แล้วชอบอะไร
ชอบอาร์อาย
แม่
บาบอกกองนะครับบาบอกกอง
ไปดูอีกคนนึงนะ แต่แน่แน่ แน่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  แน่มาทำอะไรชัดตรงนี้
ไหนเอาไม่เห็นเลย
มาทำอะไรครับตรงนี้
ไม่บอก แล้วเมื่อไหร่จะกลับมา
เหมือนกันนี่จะเที่ยงคืนแล้ว
ไปบอกซุนกลับได้แล้ว
ไปบอก
พรุ่งนี้คิดคณิตไม่ออกเดียว
ฟิสิกส์อีก
อะไรนะ
ฟิสิกส์
โอ้
สอนฟิสิกส์พรุ่งนี้ตาย
เฮ้ยจะบอกให้
อับพรื้
จะบอกให้คณิตนะให้ท่องสูตร26สูตรกี่คะแนนรู้ไหม2คะแนนแบบเพื่อ
เดี๋ยวอาจารย์มาดูคลิปนี้ไง ตายนะ
ไม่หลอก ให้อาจารย์รู้ให้อาจารย์รู้ไปเลย ทำกับเด็กได้
กี่สูตรนะกี่สูตรนะกี่สูตรนะ อีที่บอกกี่สูตรนะ
26
อีตายเยอะไป
แล้ว2คะแนนด้วยแบบ เหนื่อยเว้ยเหนื่อย เดี๋ยวเพื่อนมาดูคลิป ได้เลย
ถ่ายส่งให้อาจารย์นะ โดนสัมภาษณ์นะฮะตอนนี้เดี๋ยว
ต่ออีกอ่ะ
โอ้แล้วถ้าเกิดเขาถามในโรงเรียนละพ่ออายุเท่าไหร่โอ้ไม่ได้เลย
ยี่โทยี่ชาย
โอ้ไม่รู้ว่าแกมุตที่ถามว่าอายุเท่าไหร่ไม่จะรู้ว่าอาบ้ากับเราแสดงว่าอาบ้าอายุน้อยกว่า
อาบ้าน้อยกว่าค่ะ
แล้วก็
ไม่ที่น่าจะประมาณ
แล้วก็ที่60เลยเนี่ย
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงอีกนะอาบ้าแสดงว่า
60แล้วยังไม่ถึงไม่นี่60 60ไม่แก้เลยนะ
ฮะ
เดอะตัวอะไร
เนี่ย
เห็นบอยเดอะตัวอะไร
ถ่ายแล้วก่อน พอถ่ายแล้ววะ
ไปเดอะสตอรี่
กากอกากอ
แข็งแรงอะมะโอ้โห60เลยนะ
ว่ากาโป
อันนั้น เกือบรู้อะไรก็ไม่ดีดีนะไปดูอ่ะแข็งแรงนะ
พอ
โอ้คำมันเยอะเลย นะ พอที่เองก็ภูมิใจนะ ร่างกายอย่างดี ไม่ต้องใช้ร่างกาย กลัวไหมกลัวไหม อันนี้กลัวไหมวะ
กะโรตี ลูกหนึ่งวะ เมื่อกี้เขียนอะไรอ่ะ
Roti.
Roti.
Air tak ada dah.
Ada.
คืนนี้ดีนะครับ ก็ ทุกคน ที่ไปติวเมื่อกี้ ตัดสินใจว่าคืนนี้จะไม่นอนจนกว่าจะเข้าใจในทุกวิชา วันนี้ก็เป็นเซเว่นแรกนะครับที่เรามาหาเครื่องดื่มอะไรไม่รู้ที่แบบ
อะไร อะไร
ไม่ให้เราง่วง
ปลุกพลังตื่นนะเขาเรียกนะใช่ไหม
ใช่แต่เซเว่นนี้ไม่มีเดี๋ยวจะไปหาเซเว่นต่อไปนะครับ
กล้องไม่ค่อยชัดนะตอนนี้ เข้ามาถ่ายในเซเว่นแล้วตอนนี้
นี่เรามาเซเว่นที่สองแล้วครับเรียบร้อย
มีขวดเดียวขวดเดียวถามเขา
อะไรอะอะไรอะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
Energy
นี่มาตามหาไอ้นี่นี่เจ้านี่เจ้านี่
แต่มีแค่ขวดเดียวนะครับ
ไหนอ่ะจ้ามัน
โฟกัสปะไม่โฟกัสอะ
ก็เขาอยู่ไหนวะ
อะ
เดี๋ยวลองไปถามกัน
ตอนนี้มาสองสาขาแล้วนะเซเว่น ยังไม่เจออีกนะครับ
ได้ยังให้ไม่มีตังค์จะได้
ถามพนักงานเลยนะฮะ
อยากให้ไม่มีอ่ะจะได้ไปเซเว่นอื่นอีก
ขี้เกียจแล้วอะเหนื่อยแล้วนี่
ไม่เห็นอ่ะ
เออ
มันไม่โฟกัส
ไปซื้อสองก่อนแล้วก็ไปหาต่อ
เออ
<laughs>
ไม่ต้องซื้อให้น้อง
ใครจะซื้อก่อนน้องซื้อเลย
น้องไปกิน
อาหารยามดึกของเราตอนนี้ ไป
วันนี้ซื้อของไม่มีฮาลาลนะคะ
นี่ถังขยะ
คืออะไรคืออะไร
วันนี้นะคะก็จะมา
ไม่โฟกัสอ่ะ
วันหนึ่งกี่บาทได้
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
20 บาทค่ะ
เข้าใจไหม
เขาจ้าง1 บาทเล่น1 ล้านค่ะ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ โฟกัส ดึกมาก ดูเวลา <laughs> ตี 1:51 เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปวันนี้ชอบกันไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ สัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองสำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ